ชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาเลขมีที่มา มือวันศุกร์ที่24กับเขาเต็มๆตรงๆพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเขาตรงๆเขาตัวเน้นพร้อม มือวันศุกร์บนน่ะมันออก57ล่างออก90เนาะพี่น้อง บ่แตก3ตัวแตก2ตัวก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาก็สิโชคหมานกันอยู่ดอก เขาตัวเน้นพร้อมเลขมีที่มา เลขวิ่งกะมาทั้งบนมาทั้งล่าง เลขล่างออก90เลขวิ่งกับเขา9ส่วนบนกับเขาหาเนาะพี่น้องเขาตัวเน้นพร้อม ส่วนจับคู่ให้เน้นอยู่ที่57เขา57ตรงๆพี่น้อง ส่วน3ตัวบ่แตกเนาะพี่น้อง3ตัว มันเป็น0 0 5 7อันนี้เป็น3 5 7เนาะพี่น้องบ่เขา3ตัวบ่แตกแตก2ตัวเป็นตัวเน้นพร้อมเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพร้อมพี่น้อง พี่น้องเฮาก็สิโชคหมานกันอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าเขาตัวเน้น เน้นแค่2คู่57 96มันเลยเป็น90ซะพี่น้องนี่ เป็น90ซะ อ่ะพี่น้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่มก็เข้าได้เด้อพี่น้องเด้อยังบ่เต็ม ก็คือสำนักใด บ่ได้ลง ก็ให้เขาไปเบิ่งในกลุ่มได้พี่น้องลาวพัฒนา มีลาวพัฒนามีห้าน้อย พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้พี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาบางอาจารย์บาง สำนักก็สิบ่ได้ลง เข้ากลุ่มกับเข้าฟรีพี่น้อง เข้าฟรี เข้ากลุ่มฟรี วันที่เท่าไหร่ วันจันทร์ที่27วันจันทร์ที่27ลาวพัฒนา FC ที่เขามาเบิ่งใหม่นี่ก็ครับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าตัวเน้นตัวเด่นพร้อม วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง8 8กับ7 8กับ7เพิ่นเน้นที่8เน้นที่8ส่วนจับคู่82 84 85 86 74 75 76 79บ่มี78บ่มี78งวดที่แล้วคือเก่าคู่ ว่างวดที่แล้วเพิ่นให้มาเก่าคู่งวดนี้ให้มา8เอา หังตะหน่อยลงพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นให้มาเก่าคู่พี่น้องนี่ งวดที่แล้ว งวดนี้ให้มา8ส่วนเลข3ตัว ส่วนเลข3ตัวก็คือ7 8 2 8 7 4อันนี้คือเลข3ตัว ส่วนตัวเน้นของเพิ่นเพิ่นให้เน้น82นะพี่น้อง แล้วก็74ตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่น เน้นใน2คู่คือเก่า ตัวกันตัวร่องก็อย่าลืม นี่แหละตัวเน้นพี่น้อง เอาแคปหน้าจอแล้วครับเด้อ วันจันทร์ที่27พฤษภาคม2567ลาวพัฒนาเลขมีที่มา เพิ่นให้เป็นบนล่าง วิ่ง บนล่าง8กับ7เน้นที่8ส่วนจับคู่ก็คือ82 84 85 86 74 75 76 79ตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่นก็คือ82 74ส่วนเลข3ตัวก็7 8 2 8 7 4เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ตัวกันตัวร่องก็อย่าลืม อย่าปาอย่าถิ่ม เอามื้ออื่นวันจันทร์ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันสุผู้สุคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม